เจริญสุขสวัสดีแด่ท่าน สาธุชนทุกท่าน ธรรมะสวัสดีในวันนี้ ขอตั้งหัวข้อในการอธิบายธรรมะว่า เนื้อคู่อยู่กันด้วยบุญ ก็ ความเป็นจริงในชีวิตของคนทั้งหลายเนี่ย ที่ดำรงชีวิตครองเรือนสร้างหลักปักฐานสร้างความมั่นคงในครอบครัวก็จะเป็นชีวิตของการแต่งงานชีวิตครอบครัวก็คือว่า มีเนื้อคู่ เนื้อคู่ว่ากันโดยตามปกติแล้วก็คือคนสองคนมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แล้วก็สร้างสรรค์ความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นในชีวิต ก็สร้างครอบครัวให้เกิดขึ้นมีความสุขความเจริญอย่างนี้เรียกว่าเป็นเนื้อคู่ ทีนี้คนที่อยู่ร่วมกันใน ในยุคปัจจุบันเนี่ยที่อยู่มันก็มีทั้งอยู่แบบสันติสุขในครอบครัวและก็อยู่แบบ ลุกเร้ากันทุกวันไปนั่นก็คือว่ามีเสียงทะเลาะเบาะแว้ง ด่าทอกันตบตีกันทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ก็มีอาจจะไม่ตลอดเวลาแต่บ่อยครั้ง และชีวิตที่มีการทะเลาะเบาะแว้งตบตีกันแม้บ่อยครั้งหรือบางครั้งก็ตามมันก็นำความทุกข์ มาสู่ชีวิตมาสู่ครอบครัวทั้งชีวิตของ คู่ครองต่อกันและกันและลูกที่เกิดขึ้นตามมาอันนี้ก็เป็นความทุกข์ แล้วก็ในขณะเดียวกัน ในการครองชีวิตของคนคู่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ย มีสันติสุขตลอดเวลาก็มี แล้วก็ได้ความสุขทั้งฝ่ายคู่ครองของกันและกันได้ความสุขทั้งลูกหลานที่เกิดขึ้นมาในภายหลังอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเนื้อคู่กัน ในการครองชีวิตของคนคู่ที่เป็นสามีภรรยากันนั้นเป็นคู่ชีวิตกันนั้น ก็ มีสาเหตุอยู่สองสาเหตุในทางพระพุทธศาสนา ก็คือว่าบุพเพสันนิวาส ก็เคยเกื้อกูลกันมาในกาลก่อนหรืออนุเคราะห์สงเคราะห์เกื้อกูลกันในปัจจุบันก็เป็นเหตุให้เกิดความรักและก็ใช้ชีวิตครองคู่ด้วยกัน ทีนี้ในการครองคู่ชีวิต นอกจากว่าชีวิตที่จะเป็นเนื้อคู่กันแล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีคำพูดในภาษาไทยว่าคู่เวรคู่กรรมกันก็ได้ ที่เป็นคู่เวรคู่กรรมกันก็คือว่า แท้ที่จริงแล้วการที่คนสองคนจะมาใช้ชีวิตคู่เป็นสามีภรรยากันนะ ในฐานะที่เป็นชีวิตคู่เนี่ย ก็ เกิดจากความเอื้อเฟื้อเจือจานความรักความเมตตาที่มีต่อกันก็มาเกิดเป็นเนื้อคู่กันได้ และ มีเวรมีกรรมต่อกัน เวรกรรมนั้นก็ชักนำให้มาเกิด อยู่ด้วยกันแล้วก็สร้างเวรสร้างกรรมทุกข์ทรมานต่อกันอีก ก็มีนะอันนี้ก็เนื้อคู่หรือการใช้ชีวิตคู่นั้นมีทั้งเนื้อคู่แล้วก็คู่กรรมอันนี้ก็ใช้ในภาษาไทยนะถ้าเป็นเนื้อคู่กันก็อยู่กันอย่างมีความสุขความเจริญ ความสุขความเจริญของเนื้อคู่นั้นเกิดจากอะไร หนึ่ง ศีลสามัญญตา ความประพฤติเสมอกันประพฤติในทางดีเสมอกันสองทิฏฐิสามัญญตา มีความคิดเห็นเสมอกัน ในยุคปัจจุบันนี้เขาอาจจะใช้คำว่า ทัศนคติร่วมกันมีทัศนคติที่เหมือนกันแล้วก็มีความประพฤติที่เสมอกันความประพฤติที่เสมอกันนั้นควรจะต้องเป็นความประพฤติหรือต้องเป็นความประพฤติที่ดีงาม มันเห็นดีเห็นงามกับความดีความงามในชีวิตแล้วก็ตั้งใจที่จะประพฤติดำเนินชีวิตอย่างนี้ร่วมกันชีวิตก็จะเป็นเนื้อคู่กัน แต่ว่าถ้าหากว่ามีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกันมีความประพฤติขัดแย้งแตกต่างกันออกไปแล้วชีวิตคู่ก็ไม่มีความสุขหรือว่ามีความสุขน้อยมีปัญหาในชีวิตเยอะ และบางครั้งบางคราวต้องการจะสลัด ไอ้ความทุกข์ในชีวิตนั้นคือสลัดคู่ให้ออกไปเนี่ย กรรมมันผูกกันไว้เวรมันผูกต่อกันไว้สลัดอย่างไรก็ไม่หลุดต่อเมื่อ ถึงยุคที่หมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้วใช้หนี้ใช้เวรใช้กรรมต่อกันแล้วอันนั้นก็จะสลัดได้หลุดนะอันนี้ก็เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเราเลือกได้นะเลือกได้ก็คือว่า ใช้ชีวิตคู่เนี่ย ก่อนที่จะมาใช้ชีวิตคู่มันต้องเป็นบุพเพสันนิวาสกันมาก่อนหรือไม่ก็เกื้อกูลกันในปัจจุบันถ้าเกื้อกูลกันในปัจจุบันมันเป็นทางให้ชีวิตคู่ดำเนินไปได้ เราจะสร้างเวรสร้างกรรมต่อกัน ไปทำไม แม้ในอดีตเราจะเคยสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันมาเราก็หันมาปรับจากเวรกรรมในอดีตนั้นให้มาเป็นความเกื้อกูลกัน อยู่อยู่กันอย่างมีความสุขอยู่กันอย่างสันติสุขจะดีกว่าเพราะว่าในชีวิตที่เกิดมานั้นชีวิตมนุษย์ในปัจจุบันนั้นไม่ไม่กี่ปีเราก็ต้องตายจากกันไปนั้นร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไว้มันเป็นเรื่องที่มีคุณมีค่าในชีวิตดังนั้นเลือกได้ก็จงเลือกชีวิตคู่ไม่ใช่ชีวิตที่อยู่กันด้วยเวรด้วยกรรมขอความสันติสุขในครอบครัวในชีวิตคู่จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ
วัดยายร่ม แขวงบางมดงดงามตา อุ่นใจชุ่มในอุรา นำพาให้ใจ สุขล้ำ